I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป่าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน PG นะวัยรุ่นนะอ่ะโอเค จัดไปนะครับ ไม่พูดเยอะเจ็บคอ ใครที่รับชมคลิปนี้อยู่อย่าลืมฝากกดไลค์ผมคนละหนึ่งไลค์นะ อ่ะมา ก็โอเค วันนี้พาทุนมา สามพันเก้าร้อย นะครับ ก็ไปเบรหน้าสิบนี่แหละไป ของจริงไม่พูดเยอะนะครับ ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรดูนะครับ ของค่าย พี จี ก็คอมเมนต์กันมาได้นะ เอ้ย มาแล้วเว้ย เฮ้ย สวยจัด เออ มาสิ เอาเรื่อง ก็ต้องมีหกอันนะทุกคนนะหกช่องนะ สวย เฮ้ย สองพันห้า เอาเรื่อง สวยว่ะ สองพันห้าร้อย มาเฉยนะครับ ของเจง เออ สิ้นเดือนนะทุกคนนะ เออ ใกล้ๆสิ้นเดือนก็จะประมาณนี้ สามสิบนะ วันนี้สามสิบนะ พรุ่งนี้สามเอ็ด เออ ใกล้ๆสิ้นเดือนนะมันจะแจก เออ ไม่อยากจะบอก เจ็บคอ ใกล้ๆสิ้นเดือนนี่แหละนะครับ สวย ใกล้ๆสิ้นเดือนไลน์มันจะมาสวยนะ นี่คือความลับของผมนะ ของเจง เต็มกาลาเบลนะครับนะ เด้อ what's up อ่ะโอเค กดหยุดไปเลยดีกว่านะ สดชื่น สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะฮะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ แค่นี้ยังไม่พอนะทุกคนนะ ไป กระต่ายหมายจันทร์นะครับ เฮ้ย ของเจง ผมบอกแล้วไง ว่าใกล้สิ้นเดือนนะครับ สวยจัด สิ้นเดือนสวยจัดนะครับนะ หนึ่งพันห้าร้อย นะ ขอสักหมื่นหนึ่งลูกจ๋า เออ ขอสักหมื่นหนึ่งอ่ะมา ถึงหมื่นนี่ผมหนีเลยนะทุกคนนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมฝากกดติด เอ้ย มาอีกแล้วเหรอ สวยดิ กระต่ายยังบอกว่าสวยเลยได้ยินไหมเมื่อกี้ สองพันห้าอีกรอบได้บอ ขอสองพันห้าแน่บักปราบ เอ้ย เฮ้ย ของจริง โอ้โห โอ้ my god อะไรกับเนี่ย โอ้สุดจัด เอ้ย สวย ร้องลั่นบ้านกันเลยทีเดียวนะวัยรุ่น ไปงานสิ้นเดือน โอ้โหแม่งของจริงว่ะ ของจริงว่ะ เอาไปเลยสองนิ้วโป้งสามนิ้วโป้งสี่นิ้วโป้งเอาไปเลย แม่งสุดว่ะสุดจริงนะ เออ โอ้โห อะไรครับเนี่ยเกินไปวะนะหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยโอ้พระเจ้านะครับนะรออะไรนะครับไม่ไปต่อแน่นอน แตกหนักนะครับทุกคนเออใกล้สิ้นเดือนนะก็จะประมาณนี้นะ ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะวัยรุ่นนะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับผมเออ